วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ เป็นบทบันทึกคำบอกเล่าจากคุณนนท์นาวิน อดีตทหารพราน ซึ่งเป็นประสบการณ์ตรงจากในสนามรบเลย เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด กันค่ะ
ครับ ซึ่งโจทย์ของเราวันนี้ก็คือการพยายามทำความเข้าใจว่า ทหารคนหนึ่งต้องผ่านอะไรมาบ้างในยุคนั้น คือมันเป็นยุคที่วุ่นวายมากๆนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่ยังเหลืออยู่ แต่ยังมีกองทัพเวียดนามที่เข้ามารุกคืบในกัมพูชาด้วย
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมากๆ คือ นี่ไม่ใช่แค่บันทึกการสู้รบธรรมดา แต่มันเป็นความทรงจำส่วนตัวเป็นเรื่องบาดแผลในใจที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันของคนคนหนึ่งเลย
อืม ซึ่งเรื่องแบบนี้ประวัติศาสตร์ในตำราไม่มีทางเล่าได้ละเอียดเท่านี้แน่นอนครับ
เรามาเริ่มที่ภารกิจแรกของคุณนนท์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อภารกิจยุทธการหลักชัย
ครับ เป้าหมายก็คือการเข้าไปค้นหาคลังอาวุธปืนของผกคที่ซ่อนเอาไว้ในป่าลึกแถวเทือกเขาใหญ่
อาวุธเยอะไหมคะ
สี่ร้อย กว่ากระบอกเลยครับ แล้วข้อมูลนี้ก็ได้มาจากผกคหญิงที่เราจับตัวมาได้อีกที
โอ้โห ก็คือต้องเชื่อข้อมูลจากฝั่งตรงข้ามเลย
เสี่ยงมากครับ
แล้วเปิดเรื่องมาก็เกือบจะมีเรื่องเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เกือบจะยิงกันเอง คือหน่วยของคุณนนท์เนี่ยมาจากค่ายปักธงชัย ไปเจอเข้ากับทหารพรานอีกหน่วย
มาจากคนละที่กัน
ครับ อีกหน่วยมาจากค่ายเขาคิ้ว ต่างคนต่างไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกัน เกือบจะปะทะกันอยู่แล้ว
แล้วอะไรทำให้ยั้งมือไว้ทันคะ
สิ่งที่ทำให้ฉุกคิดก็คือปืนครับ
ปืนเหรอคะ
ครับ หน่วยของคุณนนท์ใช้ปืนอาก้า แต่อีกหน่วยใช้ เอ็ม สิบหก พอเห็นอาวุธก็เลยเอะใจว่าน่าจะเป็นทหารเหมือนกัน ก็เลยตะโกนถามกันก่อน
โห รอดไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดเลย
ครับ จุดนี้มันสะท้อนความซับซ้อนของการปฏิบัติการในป่าเลยนะครับ คือหน่วยทหารพรานยุคนั้นบางทีก็ขึ้นตรงกับคนละส่วนบัญชาการกัน การประสานงานมันเลยมีช่องโหว่ได้ง่ายมาก
เป็นความเสี่ยงเชิงระบบเลยนะคะ
ใช่ครับ พอเคลียร์กันได้ ภารกิจก็ตามล่าหาอาวุธกันต่อ ซึ่งลำบากมาก
เห็นว่าเสบียงหมดน้ำก็ไม่มี
ครับ ถึงขั้นต้องเอาผ้าใบพลาสติกมาขึงรองน้ำฝนไว้ดื่มเลย
โห
แล้วที่หนักกว่านั้นคือตอนที่เฮลิคอปเตอร์จะเข้ามาส่งเสบียง ก็โดนพกคที่ซุ่มอยู่ยิงใส่อีก
มีการปะทะกันกลางอากาศเลย
ครับ ซึ่งมันมีกริดเล็กๆที่น่าสนใจคือ นักบินเขามีรหัสลับกันนะครับ
รหัสลับว่าอะไรคะ
เวลาเจอศัตรูภาคพื้นดิน เขาจะพูดว่า ผีกินควาย
ผีกินควาย
ครับ เป็นศัพท์ที่รู้กันว่า หมายถึงผกค
เป็นวัฒนธรรมในสนามรบเลยนะคะเนี่ย
อืม แล้วระหว่างค้นหาอาวุธ พวกเขาก็ไปเจอเรื่องที่ เออ สยองขวัญมากๆ
เจออะไรหรอคะ
ไปเจอหลุมฝังศพหมู่ครับ พอขุดลงไปก็เจอร่างมนุษย์สี่ร่าง
ค่ะ
แต่ที่น่าตกใจคือ ทุกร่างไม่มีศีรษะ
โห ไม่มีหัวเลยเหรอคะ
ครับ สันนิษฐานว่าเป็นการทำลายอัตลักษณ์ศพไม่ให้ระบุตัวตนได้ เป็นแท็กติกที่โหดเหี้ยมมาก
แค่ฟังก็ขวัญเสียแล้วค่ะ
ครับ แต่ท่ามกลางความน่ากลัวเนี่ย เรื่องมันก็พลิกไปเจอคลังอาวุธแบบไม่น่าเชื่อ
ยังไงคะ
คือหลังจากหากันมาหลายวัน มีทหารพรานคนหนึ่งกำลังแบบว่าเมากัญชาอยู่
<laughs> ก็นอนมองขึ้นไปบนฟ้าเลื่อยเปื่อย
ครับ เมากัญชา แล้วยังไงต่อคะ เขาดันเหลือบไปเห็นกระท่อมที่สร้างซ่อนไว้บนยอดไม้สูงลิบเลยครับ
บนยอดไม้เหรอคะ
ใช่ครับ พอปีนขึ้นไปดูก็เจอเลยปืน สี่ร้อย กระบอกที่ตามหากันอยู่
โอ้โห จบภารกิจเพราะทหารพรานเมากัญชาคนเดียว
นี่แหละครับคือความเหนือจริงของสงคราม มันมีความตลกร้ายซ่อนอยู่เสมอ
แล้วปืนที่เจอสภาพเป็นยังไงบ้างคะ
จุดพีคมันอยู่ตรงนี้แหละครับ คือปืนส่วนใหญ่ใช้การไม่ได้แล้ว เพราะพานท้ายที่เป็นไม้ถูกปลวกกินจนผุพังหมด
อ้าว
คุณนนท์เลยเล่าติดตลกนะครับว่า ปลวกก็เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยเหมือนกัน
<laughs> ช่วยทำลายอาวุธคอมมิวนิสต์ไป
ครับ การหัวเราะกับเรื่องแบบนี้ได้ มันคือกลไกป้องกันตัวเองของทหารเลยนะครับ เป็นวิธีรับมือกับความเครียดที่ต้องเผชิญหน้ากับความตาย
ภารกิจแรกก็จบไปแบบกึ่งตลกกึ่งสยองนะคะ แต่ว่าเรื่องมันยังไม่จบแค่นี้
ใช่ครับ เพราะสถานการณ์ที่ชายแดนมันกำลังจะเดือดขึ้นไปอีกระดับแล้ว
จากการสู้กับกองโจรในป่ากำลังจะกลายเป็นการเผชิญหน้ากับกองทัพเต็มรูปแบบ
ครับ หลังจบยุทธการหลักชัยไม่นาน คุณนนท์กับหน่วยก็ถูกส่งด่วนไปที่ชายแดนอำเภอตาพระยา จังหวัดปราจีนบุรี คืนวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เลยครับ
สถานการณ์ตอนนั้นคือมีข่าวกรองมาว่ากองทัพเวียดนามจะบุกโจมตีค่ายอพยพชาวกัมพูชา ค่ายบึนอำปึน
ใช่ครับ เขากรองบอกว่าจะบุกตอนเที่ยงคืนเป๊ะๆ
แล้วหน่วยของคุณนนท์ไปถึงพื้นที่กี่โมงคะ
ไปถึงตอนห้าทุ่มครึ่งครับ มีเวลาแค่ สามสิบ นาทีให้วิ่งฝ่าความมืด ไปเข้าที่มั่นตรงคันคูยุทธศาสตร์
โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน
ครับ วิ่งไปมั่วๆเลย กดดันมาก
แล้วเที่ยงคืนเกิดอะไรขึ้นคะ
พอไปถึงคันคูได้ปุ๊บ เที่ยงคืนตรงเป๊ะ เสียงปืนใหญ่ของเวียดนามก็ดังสนั่นเลยครับ
ระดมยิงถล่มเข้ามาทันที
ข่าวกรองแม่นเหมือนจับวางเลยครับ
นี่คือการยกระดับของสงครามอย่างชัดเจนเลยนะคะ
คนละเรื่องเลยครับ จากที่เคยเจอแค่ปืนเล็กยาว ตอนนี้ต้องมาเจอกับปืนใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิล
แล้วจะเอาตัวรอดยังไงคะเนี่ย
คุณนนท์เล่าว่าต้องใช้หูฟังเสียงครับ
ฟังเสียงเหรอคะ
ครับ ถ้าได้ยินเสียงลูกปืนใหญ่มันดังหวีดแหลมๆ ข้ามหัวไป แสดงว่าเรารอด แต่ถ้าเสียงมันมาแล้วเงียบกริบอยู่เหนือหัว
คือมันกำลังจะตกใส่เรา
ใช่ครับ ต้องรีบหมอบหาที่กำบังให้เร็วที่สุด
เป็นเทคนิคที่ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์จริงเท่านั้นเลย
แน่นอนครับ ผลจากการโจมตีครั้งนั้นทำให้ค่ายบืนอำปืนแตก ผู้อพยพชาวเขมรหลายหมื่นคนทะลักข้ามมาฝั่งไทย
คุณนนท์ซึ่งอยู่แนวหน้าสุดก็ได้เห็นภาพทั้งหมดนั้นด้วยตาตัวเอง
ครับ เห็นภาพคนแก่ผู้หญิงเด็ก หอบลูกจูงหลานหนีตายเข้ามาพึ่งแผ่นดินไทย
และจุดนี้เองที่ในบทสัมภาษณ์คุณนนท์ได้สะท้อนความรู้สึกส่วนตัวที่รุนแรงมากออกมา ซึ่งเราขอย้ำนะคะว่านี่คือการนำเสนอความรู้สึกจากประสบการณ์ตรงของแหล่งข้อมูล
ครับ เขาเล่าด้วยความเจ็บปวดว่า วันนั้นทหารไทยให้ที่พักพิง ให้ชีวิตกับคนเหล่านั้น แต่เขารู้สึกว่าในปัจจุบัน คนกลุ่มนั้นกลับเนรคุณ และพยายามจะรุกล้ำแผ่นดินไทย
ประเด็นนี้ละเอียดอ่อนมากเลยค่ะ
ครับ ในทางจิตวิทยาของทหารผ่านศึก สิ่งนี้อาจจะเรียกว่า moral injury หรือบาดแผลทางใจเชิงศีลธรรม คือมันไม่ใช่แค่ พี ที เอส ดี จากความกลัว แต่เป็นบาดแผลที่รู้สึกว่าถูกหักหลังในระดับคุณค่าความเชื่อมั่น
การที่เราเคยช่วยชีวิตใครไว้ แต่ต่อมารู้สึกว่าเขากลายเป็นศัตรู
ใช่ครับ มันสร้างความขัดแย้งในใจที่รุนแรงมาก และความรู้สึกนี้เองที่หล่อหลอมทัศนคติของเขามาจนถึงทุกวันนี้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ และเรื่องราวที่ตาพระยา มันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ
ยังครับ มันมีเหตุการณ์ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรมที่กลายเป็นบาดแผลฝังลึกของคุณนนท์
หน่วยของเขาถูกสั่งให้ไปอยู่แนวหน้าสุด ห่างจากทหารเวียดนามแค่ แปดสิบ เมตร
ครับ ในบังเกอร์เก่าของเขมร ที่เขาบอกว่าเหม็นกลิ่นศพคละคลุ้งไปหมดเลย
แค่สภาพแวดล้อมก็บั่นทอนจิตใจมากแล้ว
เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อมีรองผู้บังคับกองร้อยคนใหม่เพิ่งย้ายมา ชื่อจ่าสิบเอกธนาคม
เป็นคนใหม่ ไฟแรง
ครับ อยากสร้างผลงานก็เลยชวนทหารพรานอีกสี่นายออกไปลาดตระเวน แต่คุณนนท์ไม่ได้ไปด้วย
ทำไมล่ะคะ
พอดีวันนั้นเขาติดเข้าเวรยามพอดีครับ
ถือว่าโชคดีในโชคร้าย
มากๆครับ เพราะหลังจากชุดลาดตระเวนออกไปได้ไม่นาน ก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหลายครั้ง
กับระเบิด
ใช่ครับ พอส่งกำลังไปดูก็พบว่าทั้งห้าคนเดินเข้าไปในทุ่งสังหาร ทหารคนแรกชื่อสมพร เหยียบจนขาขาดกระเด็น
ค่ะ
จ่าธนาคมรองผบร้อย เห็นลูกน้องเจ็บก็รีบวิ่งจะเข้าไปช่วยอุ้ม
อย่าบอกนะคะว่า
ครับ พลาดไปเหยียบกับระเบิดซ้ำเข้าไปอีกสองลูกซ้อน
โอ้โห
ร่างของเขาเองก็โดนแรงระเบิดจนสาหัส
นี่คือความโหดร้ายของกับระเบิดสังหารบุคคลเลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อฆ่าทันที แต่เพื่อทำให้บาดเจ็บ เพราะคนเจ็บหนึ่งคนต้องใช้คนอีกสองสามคนเข้าไปช่วย กลายเป็นการดึงกำลังพลของเราออกจากแนวรบ
แล้วมันก็เล่นกับสัญชาตญาณของคนที่ต้องเข้าไปช่วยเพื่อนด้วย
ครับ และสถานการณ์มันก็เลวร้ายลงไปอีก เพราะทหารเวียดนามที่มองอยู่ เริ่มระดมยิงปืนเล็กเข้าใส่ทีมกู้ภัย
ทำให้ต้องยิงปืนใหญ่ตอบโต้กลับไปเพื่อเปิดทางให้เข้าไปช่วยคนเจ็บ
ครับกลายเป็นสมรภูมิย่อยๆ ขึ้นมาทันทีเลย
แล้วช่วงเวลาที่สะเทือนใจที่สุดล่ะคะ
คือตอนที่เพื่อนๆ เข้าไปอุ้มร่างของจ่าธนาคมที่สาหัสมากออกมาได้ ในบทสัมภาษณ์คุณนนท์เล่าว่าจ่าธนาคมยังพอมีสติอยู่บ้าง และคำพูดสุดท้ายที่เขาพร่ำบอกเพื่อนๆ ด้วยลมหายใจรวยรินก็คือ ฝากลูกด้วย ฝากลูกด้วย
ทำไมฮะ
เพราะภรรยาของเขากำลังตั้งท้องได้ หก เดือนพอดีครับ
โธ่
แต่สุดท้ายเขาก็เสียชีวิตระหว่างทางไปโรงพยาบาล
เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยค่ะ
ครับ การสูญเสียผู้บังคับบัญชาและเพื่อนไปต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย มันคือภาพจำที่ไม่มีวันลบเลือนไปได้เลย
สรุปแล้วเหตุการณ์วันนั้นวันเดียว หน่วยของคุณนนท์สูญเสียกำลังพลไปกี่นายคะ
สี่นายครับ คือจ่าธนาคมเสียชีวิตหนึ่งนาย คุณสมพรขาขาดพิการ แล้วก็อีกสองนายโดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่ตาจนบอดสนิท
นี่คือราคาที่ต้องจ่ายในวันนั้น
ถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นการเดินทางทางอารมณ์ของคุณนนท์เลยนะครับ จากภารกิจแรกที่ยังพอมีเรื่องตลกร้าย มาสู่สมรภูมิตาพระยาที่เต็มไปด้วยความตายและการสูญเสีย
ใช่ค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าทำไมทัศนคติของคุณนนท์ต่อปัญหาชายแดนในปัจจุบันถึงได้รุนแรงขนาดนั้น
ถูกต้องครับ นี่คือความจริง ในมุมมองของคนที่ผ่านสมรภูมินั้นมาด้วยตัวเอง ซึ่งเป็นความจริงที่หล่อหลอมชีวิตและจิตใจของเขาอย่างปฏิเสธไม่ได้
ก่อนจะจบการพูดคุยในวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่มันติดอยู่ในใจมากที่สุดจากบทสัมภาษณ์นี้ค่ะ
ครับ
คือในตอนท้ายคุณนนท์เล่าว่า หลังจากจบภารกิจ แปด เดือนที่ตาพระยาแล้วเนี่ยเขาถูกส่งต่อไปรบที่ช่องบก ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสมรภูมิที่หน่วยของเขาสูญเสียหนักที่สุด ยิ่งกว่าที่ตาพระยาเสียอีก
หมายความว่าเรื่องราวโศกนาฏกรรมที่เราเพิ่งคุยกันไปทั้งหมดนี้ ยังไม่ใช่จุดที่เลวร้ายที่สุดในประสบการณ์ของเขาสินะครับ
และคำถามที่มันชวนให้เราขบคิดก็คือ เมื่อทหารคนหนึ่งที่ผ่านการสูญเสียผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมรบไปต่อหน้าต่อตามาแล้ว แต่กลับยังบอกว่ามันยังไม่ใช่สมรภูมิที่เลวร้ายที่สุด มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับราคาที่แท้จริงของการปกป้องอธิปไตย และบาดแผลที่มองไม่เห็นเหล่านี้ มันยังคงฝังรากลึกและหล่อหลอมจิตใจของคนในชาติเราอย่างไร แม้ว่าเสียงปืนมันจะเงียบไปนานแล้วก็ตาม